บางวันใกล้สว่าง ได้ยินเสียงเหมือนคนสวดมนต์ไหว้พระทำวัด เพราะที่ถ้ำจันนี้มีวัตถุโบราณ เช่น พระโบราณฝังอยู่ในดินมาก เวลาขุดรื้อถ้ำให้ราบเรียบ พอจะอยู่อาศัยได้ จะพบแขนพระ เศียรพระ และองค์พระก็มี ส่วนใหญ่แต่เป็นพระเกศรโดยมาก เป็นสถานที่สำคัญมาก รอบบริเวณอุดมไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด เช่นหมูป่า เก้ง กวาง นก ส่วนสัตว์ใหญ่ เช่น เสือ ช้าง หมี ก็ยังอุดมสมบูรณ์ เพราะเป็นป่าเป็นดงจริงๆ งูใหญ่เช่น งูจงอางก็มากอยู่ พวกช้าง พวกเสือ จะมาเยี่ยมกรายเข้ามาบ่อยๆ มาจนใกล้ทีเดียว หาอาหารอยู่ในบริเวณเดียวกับมนุษย์ ต่างฝ่ายต่างอยู่ ต่างฝ่ายต่างหากิน อยู่ด้วยกันด้วยความสงบสันติ ดังนี้ ความจริงที่นั่นเป็นที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์ป่าเขาต่างหาก เป็นบ้านของเขา เรามนุษย์ต่างหากที่เป็นผู้ล่วงล้ำก้ำเกินเข้าไปในแดนของเขา จึงต้องเคารพสิทธิ์ของเขา ถ้ำจันทร์อยู่ห่างจากหมู่บ้านมาก ครั้งแรกที่ข้าพเจ้าไปอยู่ ต้องอาศัยบิณฑบาตจากพวกชาวข่าดังกล่าวแล้ว ซึ่งเขาอพยพไปทำนา อยู่ห่างจากถ้ำจันทร์ประมาณ100เส้น เดินทางไปตามทางพลานหิน ทางช้างกว่าจะถึงทางเกวียนก็ตั้งหลายเส้นทีเดียว บางวันระหว่างทางไปบิณฑบาตก็เจอหมู่ช้าง บางวันก็เจอพวกหมีอยู่กลางทาง ดังนี้แหละ ชีวิตของพระธุดงคกัมมัฏฐานนี้เสี่ยงต่อความเป็นความตาย ไม่เห็นแก่ความตาย ไม่เห็นแก่ชีวิต เห็นธรรมเป็นของมีคุณค่ามากกว่าชีวิต เห็นชีวิตเป็นของที่ต่ำกว่าธรรม การไปบิณฑบาตที่บ้านขานั้นโดยมาก ข้าพเจ้าก็ฉันที่บ้านขานั้นเอง เพราะหนทางไกลมาก กว่าจะกลับมาได้ก็จะต้องสายมากทีเดียว ถ้ำจันทร์เป็นสถานที่ซึ่งสัปปายะในการภาวนาอย่างยิ่ง อากาศดีมาก จิตรวมเร็ว คิดค้นดี ค้นในกายของเราอย่างไม่ลดละ สามารถภาวนาบำเพ็ญความเพียรได้อย่างเต็มที่ เพราะได้อยู่คนเดียวโดยตลอด นี้เป็นเวลาพรรษาที่ 17